เบื่อแล้วดูแลตัวเอง เอารถเข้าศูนย์ Honda ให้เราดูแลนะคะ อ่ะ เริ่มยัง โอเค สวัสดีค่ะ เซลเดือน ฮอนด้าอุบลนะคะ วันนี้เดือนจะมาแนะนำวิธีการบำรุงดูแลรักษาห้องเครื่องยนต์เบื้องต้นด้วยตัวเองของ Honda C R - V e:HEV กันค่ะ ทำยังไงมาดูกัน มาเริ่มจากการเปิดฝากระโปรงหน้ารถกันค่ะ วิธีการเปิดฝากระโปรงหน้ารถของเรานะคะ จะมีสลักอยู่บริเวณหน้าขาด้านขวานะคะ เราดึงสลักมาหาเรา แล้วก็มาเปิดฝากระโปรงด้านหน้า ตำแหน่งเปิดฝากระโปรงด้านหน้านะคะ เราสังเกตสัญลักษณ์ H mark แบบนี้ค่ะ ใช้มือสอดเข้าไปนะคะ คว่ำมือแบบนี้ ดันสลักไปทางด้านขวามือนะคะ แล้วก็ยกฝากระโปรงขึ้นง่ายๆแบบนี้เลย ฝากระโปรงของเรานะคะ จะเป็นแบบโช้คอัพนะคะ จะไม่มีก้านค้ำให้ สะดวกสบายง่ายต่อการใช้งานค่ะ มาเริ่มจากอันแรกเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นกระปุกน้ำมันเบรกนะคะ ฝาสีดำตัวนี้จะมีขีดบนขีดล่างนะคะ วิธีการตรวจเช็คก็คือห้ามให้ต่ำกว่าขีดล่างนะคะ ถัดมากระปุกฟ้านะคะ จะเป็นน้ำฉีดกระจกค่ะ เราสามารถเติมน้ำยาฉีดกระจกนะคะ หรือน้ำเปล่าลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็ถัดมานะคะจะเป็นหม้อน้ำนะคะ ไม่แนะนำให้เปิดขณะที่เครื่องยนต์ร้อน ถัดมาค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นการวัดระดับน้ำมันเครื่องค่ะ วิธีการตรวจเช็คนะคะ จอดพื้นที่ทางราบค่ะ ให้ระดับน้ำมันเครื่องนะคะ อยู่ระหว่างขีดบนกับขีดล่างตรงนี้ น้ำมันเครื่องของเรานะคะ ต้องเข้ามาเปลี่ยนทุกๆ 6 เดือนหรือ 10,000 กิโลเมตรค่ะ แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะคะ โอเค ถัดมาค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบตเตอรี่นะคะ แบตเตอรี่ของเราจะเป็นแบบ maintenance free กินน้ำกลั่นน้อยค่ะ จะมีอายุการใช้งานประมาณ 1 ปี ตรงนี้ก็จะเป็นหม้อน้ำนะคะ เป็นน้ำยาหล่อเย็นสำหรับระบายความร้อนของชุดควบคุมมอเตอร์ไฟฟ้า ถัดมาตรงนี้นะคะสำคัญเลยจะเป็นสติกเกอร์นะคะ หรือ QR code บอกขั้นตอนวิธีแนะนำการบำรุงดูแลรักษาแบตเตอรี่ไฮบริดของเรานะคะ ในกรณีที่เราไม่ค่อยได้ใช้งานรถค่ะ ส่วนวิธีการปิดฝากระโปรงหน้ารถนะคะ ห่างประมาณ 1 ฟุตค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ทิ้งลงไปเลยนะคะ ไม่แนะนำให้กดค่ะ ปล่อยฝากระโปรงทิ้งลงไปแบบนี้เลยค่ะ แต่ว่าอย่าทิ้งกันนะ เบื่อแล้วดูแลตัวเอง อย่าลืมนำรถเข้าศูนย์ Honda ให้เราดูแลนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ